สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาชมสวน ชมที่สวนนะครับว่า เรามีอะไรให้ชมกันบ้าง อันนี้จะเป็นนาที่ไถแล้วนะ ไถแล้วแล้วก็ ตรงโน้น จะเป็น สวนเห็นไหม สวนฝรั่ง ตรงนี้ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็น อะไรนะ ป่ากล้วย แล้วก็ฝรั่งกิมจู นะครับ วันนี้เราจะพามา ชมนิดนึงว่า เขาทำอะไรกันอยู่ทำสวน กันยังไงนะครับ นี่ นะ มันจะเป็นป่ากล้วย มี แมงลักก็จะมีคนทำสวนอยู่ 2-3 คน ก็จะเป็น ความสนุกสนานมีชีวิตชีวา ในการทำงาน ถ้าเราทำให้มันสนุกมันก็จะไม่น่าเบื่อ แต่ถ้าเราทำแล้วมันเครียดมันก็จะน่าเบื่อมันก็ไม่อยากทำเราจะทำยังไงให้มันเป็นปกติของชีวิตเราให้มันสนุก นะครับ นี่ก็คนสวนนี่ใส่ เอาขี้ <laughs> เอาขี้ไปใส่ต้นไม้ต้นไม้จะไม่กินข้าวกับข้าวต้นไม้จะกินขี้ครับ <laughs> ต้นไม้ถ้าต้นไม้ได้กินขี้พืชผักได้กินขี้ จะสวยงามและก็อร่อย โต ครับ เรามาดู ซุ้มต่อไป นี่ก็จะเป็น ซุ้มบวบหอมครับอร่อย เนี่ย บวบหอมอร่อย ซุ้ม บวบหอม นะ นะ นี่ก็จะเป็น ป่ากล้วย ครับ นะครับเยอะไหม อันนี้กล้วยเพิ่งเอาลงใหม่ ได้ปีหนึ่งละ จะพามาดูลูกว่า ลูกโตไหม ใหญ่ไหม น่าอร่อยไหม นี่มาดูเลย นี่เห็นกันไหมเห็นกันจะ ลูกโตไม่โต โตไม่โต ลูกเบ้อเร่อเลย นะครับอันนี้เป็นกล้วยหักมุก อะไรนี่ ป่ากล้วยอันนี้จะเป็นโซนของฝรั่งแล้วก็โซนพริก ไปดูป่าพริกหน่อย พริก ไปละ จะเป็นปลูกมั่วๆ ตรงไหนว่างอยากปลูกอะไรปลูกเลยครับ ที่ของเรา ตามความชอบ นะครับ เข้ามาเล่นมาเที่ยวมาชมมาดูได้ นี่ก็คนสวนอีกคนหนึ่ง ครับ
ไปเก็บผักกาดปะ
นี้เราจะไปเก็บผักกุ่มเหมือนแม่จะไปเก็บผักกุ่ม ผักกุ่มอยู่ที่ไหนแม่
ยังนะถึงร้าน
เถียงนาล้าง งั้นเราไปกัน เดี๋ยวขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จะไปเก็บผัก ไว้กินเย็นนี้กันครับ สวัสดีครับ